เดี๋ยวถ่ายมาได้เลย ครับผม ครับตอนนี้รถยางรั่วครับพี่น้องเอามาซ่อมที่ลุงซักครับผม อยู่แถวบริเวณ แยกสันเด็กครับผมนะครับ ครับใกล้ๆกับเซนเฟสนะครับเชียงใหม่นะครับผม ครับเดี๋ยวอย่าไปกด ATM กับพี่น้อง เพราะว่าสตังค์บักกุ้มครับ มีตังค์ในกระเป๋าแค่80 บาทแต่ลุงบอกว่าเปลี่ยนอย่างเดียวไม่ปะ นะครับผม160 บาทลุงบอก ครับเดี๋ยวไปกด ATM ก่อนนะครับ ครับขณะนี้กำลังจะเดินไปกด ATM นะครับผมกดเงินเนาะ ที่ตู้ กดเงินตู้ ATM นะครับเนาะ อาจจะไกลสักหน่อยนะครับผมเดินไปก่อนนะครับ อันนี้เหตุการณ์จริงนะครับผมไม่ได้เฟกนะครับ รถรั่วกลางทางครับผม แต่ลุงซักบอกว่าบะปะนะครับปะบ่ได้ครับ เพื่อนทับเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ มีตังค์ในกระเป๋า80 บาทครับผม ก้ายางในเป็น160เนาะ ก็ต้องไปโกดเพื่อนครับผมเพราะเป็นอาชีพของเพื่อนนะครับเนาะ ไปข้ามถนนกันพี่น้องเนอะ ครับเจอแล้วครับผมตู้ ATM นะครับ เดี๋ยวกดก่อนนะพี่น้องเนาะ กดสักครู่นะครับผม เจอแล้วครับตู้ ATM ครับผม เดี๋ยวกดสตางค์ก่อนพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ครับ เดี๋ยวถอนเงินก่อนนะครับผม ได้แล้วครับ ครับผม โอเคทุกอย่างเรียบร้อยครับผม ครับเดินทางกลับไปณจุดเดิมนะครับผมจุดที่เราเอารถไปซ่อมนะครับเนาะเอารถไปเปลี่ยนยางนะครับ มอเตอร์ไซค์ห้างพี่น้อง ข้ามมาแรงมารถนะครับพี่น้องเอ๋ย ข้ามรถข้ามถนนต้องระวังนะครับผม ข้ามถนนกันนะพี่น้องเนอะ ข้ามมาหลายเพลแล้วครับผม ข้ามลายมาแล้วครับ หลังจากหมุนกดเงินแล้วนะครับผม อ๋อ เดินไกลหน่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อยพี่น้องเอ๋ยไม่ได้ออกกำลังกายครับ เหนื่อยมาก ครับ เป็นรถตู้นะพี่น้องเนอะอยู่สี่แยกสันเด็กครับท่านใดมีปัญหาเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านมาปะได้นะครับผม อ๋อยางมันกัดจ้ะลุง ครับผมพี่น้องยางกัดครับผมจะเป็นต้องเปลี่ยนครับ ลุงศักดิ์เนาะครับเนาะ
ครับ
รับปะทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
เวลาหนึ่งกี่โมงถึงกี่โมงครับลุงศักดิ์
6 โมงถึงเที่ยงคืนครับ
อ๋อ6 โมงถึงเที่ยงคืนนะพี่น้องเชียงใหม่เนอะสี่แยกสันเด็กนะครับผมเลยเซนเฟสมานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม ฝั่งเดียวกับเซนเฟสนะครับผม ครับตะกี้ตังมี100เดียวลุงศักดิ์ มีแบงค์24 ใบเนาะ แล้วก็เหรียญ10 2 เหรียญ
โฆษณาให้พร้อมเลย
ครับผมมาเป็นยังครับนะครับลุงศักดิ์นะพี่น้องเนอะครับผม เบอร์โทรไปไหนครับลุงศักดิ์เอาเบอร์โทรมาโชว์เลย
080
080
427
427
4879
4879ครับพี่น้องครับผม ท่านใดที่อันนี้ด้วยความหวังดีนะครับถ้าหากว่าไผ่รถหัวแถวๆนี้นะครับผม ครับต้องการมาปะยางนะครับเนาะ ครับ
โฆษณาให้พร้อม
ครับผมครับสบายสบายครับผม ครับพี่น้องครับผมนี่นะครับรับ เปลี่ยนยางนอกยางในนะครับผม นะครับราคาตามนี้เลยนะครับ ลุงศักดิ์ทำตรงนี้มาหลายปีแล้วยังครับผม
8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วพี่น้องเนอะตรงนี้8 ปีแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวดูช่างเปิ้ลซ่อมนะครับเนาะ ลุงศักดิ์ไม่ต้องรีบนะครับเนอะเพราะว่าผม
ครับ
เลิกงานมาละเสร็จงานแล้วครับผม ครับมาดูฝีมือลุงศักดิ์เปลี่ยนยางครับผมพี่น้อง
ราคามาตรฐานราคามาตรฐานครับ
ครับราคามาตรฐานครับพี่น้องบับแปงครับผม โอเคเลยพอดีว่าผมไม่ได้โกดเงินสดมาลุงศักดิ์ตะกี้ ครับ <laughs> วันนี้เฌย์เหมราชแว้นรถมาครับผมครับมาเกินกลางทางรถหัวแปลว่ายางมันกัดนะลุงศักดิ์เนาะ
ยางกัดครับ
ยางนอกกัดยางในไหมก่อน
ครับ
ครับผม ครับนี่คือประสบการณ์ครับผมธรรมะทำแมงครับผม การทำงานของลุงศักดิ์นะครับ ครับถ้าท่านมาจากสันเด็กขาออกเมืองนะครับท่านจะเห็นรถตู้สีเทานะครับผมสีบอลเงินเนาะลุงศักดิ์เนาะ
ครับ
รถตู้สีบอลเงินพี่น้องจะมีการรับเปลี่ยนยางนอกยางในครับผมมาได้เลยนะครับ ของลุงศักดิ์นะครับผมเบอร์โทรตามที่บอกนะพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องต่างเชียงใหม่เขาจำไว้นะครับผมเบอร์โทรที่เอ่ยไปหรือว่าภาพที่ผมจะลงหน้าปกนี่ก็จะเป็นภาพเนี่ยฮะภาพรับเปลี่ยนยางนะครับผม ครับวันนี้เป็นสายแว้นพี่น้อง วันนี้สายแว้นครับ ครับนี่คือบริเวณสี่แยกสันเด็กนะพี่น้องลูกตะปูนมาครับเราจะอยู่ร้านลุงศักดิ์จะอยู่ ภาคเดียวกับเซนเฟสติวัลนะครับผมเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ นี่คือประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์การทำงานนะครับ ลุงศักดิ์โชว์ฝีมือเต็มที่นะครับเนอะ
ครับ
โดนเหล็กอะไรไหมลุงศักดิ์ไม่โดนเนาะ
มันเป็นเศษ เหล็กของไอ้นี่แหละครับ
อ๋อ ครับผม รถนักครับพี่น้องข้ามมาแรงมาครับผมเพื่อเลิกการเลิกงานกันครับผมประกอบละ ใส่แล้วครับ มาดูช่างก่อนช่างลุงศักดิ์ครับผม เปิดเฉพาะช่วงเย็นนะลุงศักดิ์เนาะ
ครับ
เฉพาะช่วงเย็นนะพี่น้องเนอะ
ครับถึงเที่ยงคืนครับ
ครับ 6 โมงแรงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับไม่มีวันหยุดราชการ
ครับ
นะครับผม ครับเครื่องมือที่ทันสมัยพี่น้อง บัดได้ใจแหงนะครับผมครับใช้พลังงานลมครับ สูบยางแล้วครับผม ใกล้เสร็จแล้วเนอะพี่น้องเนอะ เป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ถ้ารถบ่หัวเขาก็บ่เกิดถึงช่างนะครับพี่น้องอันนี้แต่ ลุงซักเอาแข็งๆนะครับเนอะ
ครับ
เพราะว่าขี่ยางถ้าขี่ยางอ่อนนะมันจะกัดยางใน
ได้
ผมอันบอกค่อยได้เติมลมครับลุงซัก มันเลยกัดอ่ะครับผม เดี๋ยวขอเช็คยางหน้าให้ตัวนะครับผม
ได้
ขอบคุณลุงซักมากมายเลยครับผม มาอ่านจะได้จูงรถปิ๊กบ้านเนอะวันนี้นะ ถ้าแบบปลาลุงซักเลยนะ พอดีปะคนขับรถเพิ่นผ่านมาครับผม ก็บอกว่าร้านปลายางอยู่แถวนี้ผมก็เลยไว้ปิ๊กมาครับ เดินมาประมาณน่าจะ200 เมตรครับผม ครับจากตรงนั้นนะจากจุดที่หัวนะพี่น้อง เดินมาประมาณ200 เมตรครับ ไปลุงซักได้แย่เลยนะฮะ
คนมันเงียบเดี๋ยวนี้
โอ้เงียบเลยครับ
คนมันไม่ก็โอ้ยางอ่อนจังเลย
ครับมันไม่สูบลุงซักเลย อันกุ้งกะขี่ลุงซักว่ะ นะ เอาแข็งๆครับผม รถตันนี้มาได้บรรทุกนักลุงซักมันก็เลยบอกค่อยได้สูบลมฮะคือขี่คนเดียว
มันเลยไม่ค่อยรู้สึกว่าอ่อนเนาะ
นะครับ แม่นอันมันเป็น
เรียบร้อยครับ
ครับมอเตอร์ไซค์ไร้คนซ้อนครับผมครับ วันนี้ขอขอบคุณลุงซักด้วยครับผม
ครับ
ครับผมลุงซักฝากกันยังไม่สักหน่อยก่อน
ก็ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับข้างตึกเอ็กเซนเนี่ยครับเลยเซ็นทรัลเฟสมาหน่อยนึง
ครับผม
เห็นรถตู้จอดอยู่
ครับ
ก็จะบริการราคามาตรฐานครับราคามาตรฐาน
โอเค
เป็นพวกเวฟก็160 บาทออโต้ก็180 บาทครับตามราคามาตรฐานทุกวันเลย
โอเคครับผมครับ วันนี้ขอขอบคุณลุงซักครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆครับครับผมครับผมครับ
ครับลุงซักสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม